สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนเมษายนปี 2563 ค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 เซตนะคะ ก็คือคนมีนที่เป็นคนโสดสนิท แล้วก็คนมีคนคุยแล้วแต่ว่าไร้สถานะ แล้วก็คนที่มีคู่แล้วชัดเจนค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยดูจากราศีได้เลยนะคะ ราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนค่ะ ส่วนท่านที่อยากจะดูดวงโดยใช้หลักของลัคนาเป็นหลักนะคะ เกดได้ทำอีกคลิปหนึ่งเอาไว้ให้ต่างหาก ซึ่งทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็เข้าไปหาคลิปนั้นได้ในเมนู playlist นะคะ มาเริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทกันก่อนเลยว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม มองว่าในช่วงเดือนนี้คุณน่ะตัวตนได้ไพ่ The Magician ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจออะไรใหม่ๆนะคะ ชีวิตอาจจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ทำให้เป็นจุดที่ได้พบเจอคนใหม่ๆด้วย ทีนี้การพบเจอเนี่ยมันมีคนที่เข้ามาหลงเสน่ห์คุณ เข้ามาโปรยเสน่ห์ให้กับคุณเนี่ยมีนะ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเป๊ะ มันยังไม่ค่อยถูกใจถูกจังหวะเท่าไหร่ คุณอาจจะไปเจอคนที่คุณรู้สึกดีนะคะ แต่เขาอาจจะดูเหมือนมีเจ้าของแล้ว หรือไม่ก็ดูเหมือนยังไม่ได้สนใจคุณ ในสถานการณ์กลับกัน มันอาจจะมีคนที่เขาสนใจคุณนะคะ อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณ แต่คุณรู้สึกว่าโอ้มันไม่ใช่เลยนะคะ มันไม่ตรงใจไม่เป๊ะเลย เผลอๆเนี่ยรำคาญด้วยซ้ำนะคะ แต่บางครั้งก็ดูเหมือนกับว่าบางทีคุณก็อาจจะลองคุยๆก่อนก็ได้นะคะสำหรับคนที่คุณยังไม่ค่อยถูกใจ แต่มันจะเป็นการฝืนใจหน่อยนึงนะ คือคุยไปเหมือนบางทีหรือไม่ก็คุยตามมารยาท หรือไม่ก็ต้องคุยเพราะว่ามันมีงานมีเหตุที่จะต้องให้ร่วมทำร่วมกัน คุณก็เลยไม่สามารถจะปฏิเสธที่จะไม่คุยกับเขาหรือเธอที่เข้ามาตรงนี้ได้ แต่ว่าใจอ่ะมันยังไม่ชอบ แล้วมันก็ยังได้ไพ่คนโสดอยู่เลยนะ ดังนั้นก็เลยยังไม่ใช่จังหวะดีๆสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะทีนี้เราจะย้ายมาสู่คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะกันดูบ้างนะคะ มองว่าในสถานการณ์ในช่วงนี้ มันมีปัญหาเหมือนกันนะ มันมีภาพไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้ง มีภาพไพ่ของความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน เพราะเจอทั้ง Tower เจอทั้ง Page of Swords นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของการที่ตึงๆ แง่งๆกันนะคะ มีปากเสียงกัน เพียงแต่ว่าตัวตนของคุณเนี่ยยังดีที่คุณได้ไพ่ The Magician ก็คือได้ไพ่ของคนที่รู้จักพูด รู้จักเจรจา ดังนั้นนะคะ บางครั้งคุณก็ อาจจะมี แต่ไพ่ใบนี้มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะ บางทีก็เสียเพราะปากตัวเองนี่แหละ บางทีพูดไว พูดเร็วปากไวไป พูดก่อนคิด แล้วก็ทำให้เขารู้สึกเหมือน ไม่ถูกอกถูกใจ ทำให้เขารู้สึกเหมือนอารมณ์เสียหงุดหงิดขึ้นมา ดูช่วงนี้เขาหงุดหงิดง่ายด้วยนะคะ มันก็แต่ว่าตัวคุณเองนี่แหละที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ก็คือคุณก็เปลี่ยนปรับคำพูดสมัยนะคะ ถ้าคุณเข้าไปคุยดีๆ ไปง้อ ไปเจรจา ไปพยายามที่จะ คุยดีๆกับเขาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะสามารถที่จะกลับมาคุยกับคุณใหม่ได้มันออกเป็นแนวนี้นะออกเป็นแนวที่มันอาจจะมีการแง่งอนกันทะเลาะกันไปบ้างนะคะทีนี้มองดูว่าแต่สถานการณ์เนี่ยมันยังไม่ได้เป็นอะไรที่จะสามารถจะพัฒนาอะไรได้เลยนะในช่วงนี้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะหนึ่งตึงๆกันมีการง้องอนกันอะไรก็ตามแต่ว่ามันมีภาพของการที่ใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่เนี่ยมีเสน่ห์แต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ของกับคนอื่นที่เข้ามาคือคุณทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ได้จะพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นคนรักได้เลยนะยังอยู่ในสถานะของคนคุยอยู่เลยแล้วมันดันมีคนอื่นเข้ามาเพิ่มเป็นตัวเลือกอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะเพราะคุณก็มีโอกาสที่คุณจะเจอคนใหม่ๆหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้เพราะว่าเขาก็ดูมีเสน่ห์มากเลยในช่วงนี้ดังนั้นเนี่ยพอมันเริ่มมีคนคุยเพิ่มมันก็มีความหวาดระแวงคลางแคลงใจกันและนี่อาจจะเป็นจุดชนวนหนึ่งที่ทำให้เกิดการทะเลาะบาดหมางนะคะบางทีเนี่ยการ ทะเลาะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่ามันไม่ได้ว่าโอ้โหโกรธเคืองมาหลายวันแล้วก็จะชวนทะเลาะกันวันนี้แหละไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของเนี่ยอยู่ดีๆก็มีอะไรเข้ามาทำให้จี๊ดแล้วก็พอจี๊ดปั๊บก็ทะเลาะเลยแล้วพอทะเลาะคนนึงใส่ปั๊บอีกคนนึงใส่ตอบเลยอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาพแบบนี้มากกว่าก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะครึ่งเดือนหลังดูว่าสงบขึ้นนะคะแต่ว่าภาพของความที่มันอาจจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ที่ทำให้มันมีใครคนใดคนหนึ่งมีตัวเลือกเยอะหรือทั้งคู่เนี่ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแทนที่มันจะพัฒนาขึ้นมันกลับต้องดีเลย์ออกไปช้าออกไปเพราะว่ามันมีตัวเลือกเพิ่มไงคุณก็อาจจะเป็นคุณก็ได้นะแล้วคุณก็เอ้ยเอ๊ะหรือว่าอีกตัวเลือกหนึ่งจะดีกว่าเพราะว่าคนนี้เนี่ยมันก็ดูว่ามันก็ยังพัฒนากันไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าไม่ใช่คุณก็เขาแล้วล่ะนะเขาอาจจะมีตัวเลือกที่ดีที่รู้สึกว่าอาจจะดีกว่าแต่ก็ยังไม่ได้เลิกคุยกันหรอกก็ยังคุยกันไปนี่แหละค่ะยังสามารถประคับประคองการคุยกันต่อไปได้เพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาอะไรได้ในช่วงเดือนนี้เลยนะคะยังดูเครียดๆอยู่เลยคุณก็ยังได้ไพ่9ดาบนะในความรู้สึกของความสัมพันธ์เนี่ยรู้สึกว่าเครียดนะคะความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ทำให้คุณสบายอกสบายใจเท่าไหร่แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้ไม่สบายใจแล้วเลิกคุยได้ไหมก็ไม่เพราะว่าในช่วงเวลาที่เขาดีๆ คุณก็รู้สึกมีความสุขนะคะรู้สึกอบอุ่นกับการที่ได้คุยกับเขาตอนนี้ในไพ่ของเขาเนี่ยได้ไพ่เดวิลนะดังนั้นหนึ่งคือเขามีเสน่ห์และเขามีโอกาสที่จะคุยกับคนอื่นที่นอกเหนือจากคุยกับคุณคนเดียวนะคะแล้วก็สองคือเขาจะขี้หึงขี้หวงคุณมากทั้งๆที่ตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยเรายังเป็นแค่คนคุยกันอยู่เลยแต่เขาอาจจะทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจนคุณอึดอัดแล้วก็เกิดความเครียดนะคะก็ต้องระมัดระวังในช่วงในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยต้องระมัดระวังสุดๆเลยมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันสูงค่ะ <coughs> โอเคขออนุญาตดื่มน้ำนะคะเสียงหาย ทีนี้ต่อมานะคะเราจะมาคุยกันถึงคนที่มีคู่แล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกันก็ได้นะแต่ว่าสถานะมันชัดเจนนะคะคือ <coughs> ทุกคนรับรู้ว่าคบหากันนะคะหรือว่าแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้สถานการณ์ค่อนข้างอึดอัดค่ะตัวตนของคุณนี่รู้สึกอึดอัดเต็มที่เลยไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่8ดาบแถมคุณยังมาเจอไพ่ของอุปสรรคปัญหาที่เป็นแฮงแมนซะอีกแน่ดังนั้นความรักความสัมพันธ์ ค่อนข้างจะขรุขระเต็มไปด้วยความไม่ค่อยเข้าอกไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างมีหลายเรื่องที่ทำให้ตกลงกันไม่ได้แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะมีภาพของ5ไม้เท้าขึ้นมาเป็นภาพของการ5ไม้เท้าเนี่ยจริงๆแล้วมันยังไม่ได้รุนแรงขนาดที่จะมีปากเสียงกันใหญ่โตแต่ว่ามันก็ขัดอกขัดใจกันตลอดแล้วมันก็มีความ แง่งอนอะถ้าเกิดว่าไม่ได้ทะเลาะนะก็มีความแง่งอนนะคะแล้วก็งอนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันทำให้ดูเครียดๆค่ะยังไม่ใช่เดือนที่ดีสำหรับชาวมีนเลยแหละในช่วงเดือนนี้นะไม่ว่าจะคนโสดคนมีคนคุยหรือว่าคนมีคู่นะดูตึงเครียดมากเลยไพ่ความเครียดขึ้นมาอีกแล้วนะคะทั้งทุกหน้าไพ่เลยตรงนี้เนี่ยเป็นไพ่9ดาบนะบางทีเครียดจนนอนไม่หลับกับสถานการณ์ในครอบครัวนะคะดูไม่ค่อยประนีประนอมกันเท่าไหร่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย คนรักของคุณเนี่ยเขาก็ดูเหินห่างนะคะหรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเหินห่างก็ได้นะอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งจะต้องเดินทางก็ได้อะมันก็เลยดูเหินห่างเหินห่างแต่ความเหินห่างนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ยความห่างมันเป็นข้อดีที่ทำให้คิดถึงกันแต่ไม่สำหรับในสถานการณ์ในช่วงเดือนนี้ความห่างยิ่งทำให้เกิดความหวาดระแวงกันนะคะแล้วก็มีโอกาสมากเลยที่ความห่างนี้เนี่ยมันห่างกันเกินไปแล้วทำให้มีใครบางคนเข้ามาแทรกซ้อนในความสัมพันธ์คุณได้มันมีภาพไพ่ของคนซ้อนๆเข้ามาอยู่เหมือนกันบางทีคนนี้มันอาจจะอยู่มาสักพักนึงแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาแทรกแต่ตอนนี้เนื่องด้วยตัวคุณและคนรักของคุณเนี่ยเขา มันห่างกันนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาแทรกเนี่ยมันสามารถเข้ามาได้ซึ่งสามารถเข้ามาได้ทั้งทางคุณหรือว่าทางคนรักของคุณได้เลยนะคะต้องระมัดระวังเลยทีนี้ความสัมพันธ์เนี่ยเมื่อไปสู่ในครึ่งเดือนหลังมองดูว่ายังมีความทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เลยยังมีความเครียดกันอยู่เลยนะคะแต่ยังดีที่มีไพ่พระเข้ามาค่ะก็เป็นไพ่ที่บอกว่ามันก็พยายามที่จะประคับประคองกันยังมีความเมตตายังมีความเอื้ออาทรต่อกันด้วยความเป็นพระเนี่ยพระก็ยังต้องรู้สึกดีปรารถนาดีต่อกันอยู่แต่ความสัมพันธ์เนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่ไหวเลยนะคะมันอึดอัด มันจุกจิกอะค่ะมันจุกจิกใจนะคุณน่ะยังมีความคาดหวังว่าคุณน่ะอยากจะไปต่อกับคนรักของคุณคนนี้ยาวๆนะคะแต่ว่าคุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ทรมานเหลือเกินคุณไม่ได้มีความสุขกับมันเท่าไหร่คุณอยู่ตรงนี้หนึ่งคือคุณรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องอยู่นะคะด้วยไพ่ Justice เข้ามา Justice คือคนที่ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีคนที่ไม่ได้เอาหัวใจมานำเหนือกับ กับหน้าที่รับผิดชอบอะมันเหมือนมันแต่งงานกันมาแล้วหรือมันคบกันมาแล้วอะจะรักไม่รักจะสุขไม่สุขยังไงคุณก็ยังอยากที่จะประคับประคองตรงนี้ต่อไป2คือคุณยังมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีสถานการณ์นี้อาจจะกลับกันก็ได้นะบางทีแล้วอาจจะเป็นเขาก็ได้นะที่รู้สึกคือแต่ว่าพอเขารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขในความรักแล้วเขาอยู่ด้วยหน้าที่นะคะหรือว่าเขาอยู่ด้วยเพราะว่ามันจะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ทำให้คุณเครียดแต่จากหน้าไพ่หลักเนี้ยตรงเนี้ยมองว่า 70% น่าจะเป็นคุณมากกว่าที่คุณไม่ได้มีความสุขเพราะว่าไพ่เสียมันตกอยู่ที่คุณมากกว่าเขาไพ่เสียคือไพ่ความรู้สึกไม่ดีอะนะ มีทั้งความหน่วงเลยนะแฮงแมนคือความหน่วงไม่มีความสุขแฮงแมนคือทรมานแต่เป็นความทรมานที่คุณก็จะไม่ได้ออกไปจากความทรมานนี้ทั้งๆที่คุณออกไปได้แต่คุณไม่ออกเพราะมันติดอะไรมันติดความรู้สึกผิดในใจนะคะคือเรา รู้สึกรับผิดชอบมันเป็นครอบครัวกันแล้วมันเป็นแฟนกันมาแล้วต้องรับผิดชอบไปให้ถึงที่สุดนะคะแล้วก็มีไพ่พระซึ่งเป็นไพ่ของการที่พยายามจะทำสิ่งที่ถูกต้อง ทีนี้ถ้าคนที่มีลูกแล้วเนี่ยก็ยังมองว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องลูกด้วยนะบางที ลูกอาจจะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยตึงเครียดแทนที่ลูกจะเป็นโซ่ทองคล้องใจแต่ในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะลูกอาจจะทำให้ตึงเครียดได้บ้างแต่อย่างน้อยนะคะไพ่สรุปไพ่จบแล้วก็เป็นไพ่ที่อยู่เป็นไพ่สำคัญเนี่ยยังเป็นไพ่ที่ดีค่ะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยดังนั้นมองว่าก็ยังสามารถประคับประคองกันไปได้นะคะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างไรก็ยังมีการเจรจาแล้วก็สามารถที่จะคืนดีกันได้แต่คืนดีกันได้แบบตึงๆเครียดๆหน่อยนะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีมีนค่ะสุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะเกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะรายละเอียดทั้งหมดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อนแล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะขอบคุณค่ะ